เอ้า ซิลิโคนอัดบ่อยู่ เขา มันเบิด
นี่ใส่รถไถเรา
ทางซ่านั่นน่ะ บ่แล้วมื้อเดียวนะ คันบ่ให้พ่อไปคุมเอา ไดชาร์จ ไดสตาร์ทเพิ่นนั่นแหละ เออ ต้องเฮ็ดตามคิวเด้อ ข้าวรั่ว ข้าวรั่ว ข้าวไหลออกตูด
เห็นบ่นั่น เชือกอันนั้นไป
โอ้
ไอ้มึงยังไม่ได้กี่คนเนี่ย
เอ้า ซิลิโคนอัดบ่อยู่ เข้าหัว
โคนก็พาเศษ เอายางมัดไว้เนี่ยมันทันแห้ง
แบบนั้นเลยว่าแม่น
เดี๋ยวมันแห้งแล้วจะอยู่อยู่แล้ว มันสอดเปียก รั่ว
ฮะ หัวแบบนี้
ฮะ มันทะลุ หัวทะลุ
เขาอีเปียกก็ได้เคลียร์ มันบ่เบิดอยู่ โอ้ย ตัดต่ำๆ จำโต
ติดเสียดเป็นแต่กูบ่เคยเฮ็ด บ่เคยนั่น มาเจอหน้าแต่พ่อละหัว หัวยังไงไปนำกันเบิดกูบาด
อุ้มๆ เลยสิ หัวไปเลย
เอาด้วยตอนเห็นมันนะ ไอ้ยางนะ
มันหัว
มัดไว้นี่
มันหัวแบบ
ยางเจ้า
นี่นะ